สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้แอดมินก็มีมุมมองของชาวต่างชาติมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วครับ โดยประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของช่องทางเวียดนาม ที่ได้โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับการจัดการแข่งขันศึกแดงเดือดของประเทศไทย โดยช่องนี้เขาก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับราคาตั๋วในการจัดการแข่งขันว่ามันสูงมาก ซึ่งคนไทยหลายคนวางแผนที่จะดูศึกการแข่งขันนี้ผ่านทางทีวี โดยราคาในการเข้าชมนั้นจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญจนถึง เจ็ดร้อย เหรียญ จากประเด็นดังกล่าวก็ทำให้เป็นที่สนใจของชาวอาเซียนโดยเฉพาะชาวเวียดนาม ขอบคุณเนื้อหาที่น่าสนใจจาก บี ดี วี เอ็น สามร้อยหกสิบห้า ด้วยนะครับ เราไปรับชมและรับฟังมุมมองเหล่านั้นกันเลยครับ มุมมองของชาวอาเซียนคนที่หนึ่งกันเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามที่ได้แสดงมุมมองไว้ว่า จี ดี พี เฉลี่ยของคนในกรุงเทพนั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ ฉันแน่ใจว่าพวกเขาจะสบายกับตั๋วราคานี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ มันราคาสูงในมุมมองของเวียดนามเท่านั้น แต่เมืองไทยนั้นรวย มุมมองถัดมาครับ ประเทศไทยก็เหมือนเวียดนามในตอนนี้ คนมีเงินก็ไปปกติ ส่วนคนที่บ่นก็คือคนที่ไม่มีเงิน คอมเมนต์ต่อมาครับ ก็ยังคงเป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม คนส่วนใหญ่ในกรุงเทพแล้วมีเงินเดือนเฉลี่ย แปดร้อยถึงหนึ่งพัน เหรียญ เงินเดือนอย่างต่ำๆนั่นก็คือ ห้าร้อย เหรียญ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาวลาว ชาวกัมพูชา และพม่า มุมมองถัดมาครับ ซึ่งก็เป็นคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย เขาก็ได้แสดงมุมมองไว้ว่า ชอบดูทางทีวีมากกว่า มันแพงเกินไป คอมเมนต์ถัดมากันเลยครับ ซึ่งก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม คนเวียดนามนั้นจุดๆๆไทยเชิญแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลมาที่ประเทศไทยนั้นก็เพราะว่าพวกเขาฉลาด พวกเขาจะส่งเสริมประเทศไทยไปทั่วโลกและดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาที่ประเทศไทย แล้วรายได้จะเข้าไทยมากขึ้น มุมมองถัดมาครับ ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามก็ได้ตอบกับคอมเมนต์เพื่อนร่วมชาติของเขาไว้ว่า คุณคิดว่าจะโปรโมทเรื่องการท่องเที่ยวโดยการเชิญทีมฟุตบอลจากอังกฤษสองทีม แล้วโปรโมทไปทั่วโลก มันเป็นเรื่องตลกที่จะนั่งคิดว่าคุณฉลาดพอหรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศเวียดนามไม่จำเป็นต้องเชิญทีมฟุตบอลเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว แต่ทำไมอเมริกากับเกาหลียังคงเลือกประเทศของฉันสำหรับการประชุมสุดยอดผู้นำ คุณควรจะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ มุมมองถัดมาครับสองสโมสรจากประเทศอังกฤษมาที่เมืองไทยและเล่นที่สนามกีฬาของประเทศไทยและคนไทยจะต้องจ่ายตั๋วในราคาที่สูงให้กับสโมสรอังกฤษเหล่านั้นเพียงเพื่อดูการแข่งขันของพวกเขามันฟังดูคุ้นๆนะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ถัดมาครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียที่ได้แสดงมุมมองไว้ว่าไทยเท่านั้นที่จะเชิญสโมสรจากลีกอังกฤษได้ จากนั้นก็มีชาวมาเลเซียได้มาแสดงคอมเมนต์ตอบกลับไว้ว่ามาเลเซียก็ทำได้เช่นกันและเคยมาบ่อยๆมุมมองถัดมาครับ หากราคานี้ขายในเวียดนามจะขายหมดในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คอมเมนต์ถัดมากันเลยครับซึ่งก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามที่ได้แสดงมุมมองไว้ว่า ทำไมไม่เชิญทีมเวียดนามมาเล่นมันน่าจะดึงดูดมากกว่า มุมมองถัดมาครับดูดเลือดคนไทย คอมเมนต์ต่อมากันเลยครับซึ่งก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามโชคดีที่เวียดนามไม่ได้สนใจกับการแข่งขันประเภทนี้อีกต่อไปตั้งแต่อาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ก็ไม่มีใครเห็นทีมอื่นมาอีกเลย จากนั้นชาวเวียดนามก็ได้คอมเมนต์ตอบกลับอีกหนึ่งครั้งไว้ว่า ไม่มีเงินที่จะเชิญ คอมเมนต์ถัดมาครับแต่ถ้ามีเงินผมจะขอเชิญหนึ่งสโมสรจากสองสโมสรแล้วแข่งกับหนึ่งสโมสรหรือทีมชาติในประเทศ ดีกว่าปล่อยให้สองทีมเล่นกันเองจากนั้นก็แบกรับค่าใช้จ่ายทั้งหมด มุมมองต่อมากันเลยครับถ้าใช้เงินจำนวนมากพวกเขาก็มีจุดมุ่งหมายแมตช์นี้ก็เพื่อดึงดูดความสนใจจากทั่วโลกเพื่อการพัฒนาและส่งเสริมภาคลักษณ์ของประเทศ มุมมองต่อมาครับถ้ามันทำให้เกิดการท่องเที่ยวและการส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศได้มันจะคุ้มขนาดไหนมองภาพใหญ่ไม่ใช่รายละเอียด มุมมองถัดมาครับไทยจัดนัดนี้เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์เวียดนามก็มีกวางไฮที่ฝรั่งเศสที่จะส่งเสริมภาพลักษณ์ มุมมองถัดมากันเลยครับผลงานชิ้นเอกของประเทศไทยที่จัดแสดงให้โลกได้เห็น มุมมองถัดมากันเลยครับซึ่งก็เป็นคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียที่เขาได้แสดงมุมมองไว้ว่า สนามก็สวยหญ้าก็ดีแต่เสียดายถ้าฝนตกหญ้าดีก็ป้องกันฝนไม่ได้หลังคาเท่านั้นที่จะป้องกันได้ฮ่าฮ่าฮ่า มุมมองต่อมากันเลยครับเหมือนอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่โอลด์แทรฟฟอร์ดของประเทศไทย มุมมองต่อมากันเลยครับซึ่งก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามที่ได้แสดงคอมเมนต์เหน็บแนมไว้ว่าเจ้าหน้าที่ของเวียดนามเห็นอะไรไหม มุมมองต่อมากันเลยนะครับซึ่งก็เป็นคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย สนามกีฬาโบราณไม่มีหลังคายังจะดูแลอยู่ คอมเมนต์ถัดมาครับเวียดนามมองประเทศไทยและเรียนรู้แฟนบอลก็เยอะแต่สนามกีฬาแห่งชาติของพวกเรานั้นไม่ผ่าน คอมเมนต์ต่อมาครับติดตั้งหลังคาคุมทั้งอัฒจันทร์มันจะสวยมาก คอมเมนต์ถัดมาครับดูว่าพวกเขาทำฟุตบอลอย่างไร มุมมองต่อมาครับ ก็ได้คอมเมนต์ตอบกับคอมเมนต์เมื่อกี้ไว้ว่า ถ้าเวียดนามมีเงินก็ทำได้เช่นกัน มุมมองต่อมาครับ ไม่รู้เวียดนามจะลงทุนแบบนี้เมื่อไหร่ มุมมองต่อมากันเลยครับ จี ดี พี ของประเทศไทยเกือบ หกแสนล้านเหรียญสหรัฐ และนี่ก็คือมุมมองและความคิดเห็นของชาวอาเซียน ความคิดเห็นเหล่านี้เป็นเพียงความคิดเห็นของคนบางกลุ่มนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิง แล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ